สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านทุกทุกท่านเลยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เนาะค่ะป้าต๋อยคนมีเซ้นกะมาอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะคะ มื้อนี้มาขอโชคขอลาภเนาะค่ะเนาะบ่ได้มาหาปู่โดนแล้ว แต่ว่าก็สิมากลางคืนอยู่ค่ะท่านผู้ชม แต่บ่ทันได้มื้อเนาะก็หามื้ออยู่ มื้อนี้มาตอนกลางวันก่อน มื้อนี้เดินทางมากับทางช่องน้องน้ำ Channel นะคะ เดินทางมาหาปู่มาขอโชคขอลาภมาขอเลขเด็ดเนาะค่ะ กับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญ เป็นงวดของวันที่ สิบหก สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ แต่ว่ามื้อนี้บ่ลืมค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ได้นำกาวมานำเนาะค่ะ เพราะว่าฝากไอ้มาวินเพิ่นว่าเสียวกาวมายามใดเพิ่นลืมสุเทีย มื้อนี้ป้าต๋อยบ่ลืมมากับน้องน้ำเนาะค่ะ เตรียมกาวมาพร้อมมาติด แต่ว่าที่มาวินลืมๆนั่น อาจสิปู่เฮ็ดให้ลืมก็ได้เนาะค่ะ เพราะว่าหยังติ ลืมเอากาวมาติดเลขแปดขึ้น แต่ว่าเลขเข้าท่านผู้ชม แม่นค่ะเลขเข้า งวดแรกนั่นคือมันออกเก้าสองหรือสองเก้านี่ล่ะ หกกับเก้าก็ตัวเดียวกัน มา มาวินลืมเอาเลขแปดขึ้น งวดต่อมาอีกก็ลืมเอากาวมาติดเลขแปดอีก มันก็ออกหกสอง เนาะค่ะ แต่ว่างวดนี้เนาะค่ะ สิบหก สิงหาป้าต๋อยกับน้องน้ำก็ได้นำกาวมานำบ่แน่เด้ หกสองแปด หกสองแปด เนาะ บ้านเลขที่ปู่
หกแปดสอง
หกแปดสองบ่ หกแปดสอง เออ หกแปดสอง เออ จำแต่หกสองแปด หกแปดสอง เนาะค่ะ บ้านเลขที่ปู่ก็บ่แน่เด้งวดนี้ ได้เอากาวมาติดให้เพิ่น เพิ่นก็สิบ่แน่ สามโตตรงๆ อาจสิมาก็ได้ ค่ะ แต่ว่า ก็คือ อันนั้นก็คือเว้าไปเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องทางทีมงานก็มาทายเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ เพื่อว่าท่าน หรือว่า เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะ บางที่ก็ ฝันบ่เลขมันตรงกันหรือว่าอีหยัง ได้มาจากหม่องหันแน่หม่องนี้แน่เลขมันตรงกันก็มาเบิ่งใส่กันเอาเนาะค่ะเนาะ ไปเนาะค่ะ เดี๋ยวเข้าไปด้านในกัน เดี๋ยวสิได้นำกาวไปติดเนาะค่ะ ไปติดเอาเลขแปดติดให้ บ้านเลขที่ปู่ ไปเนาะค่ะ ค่ะนี่เนาะค่ะท่านผู้ชม บริเวณรอบๆศาลปู่ตอนกลางวันโอ้ยท่านผู้ชมเอ้ยแดดก็แดดแล้งก็แล้งฝนบ่ตกจักเทื่อจะเบิ่งดู เออบ่มีฝนจักเทื่อเบิ่งแม่สางเพิ่นปลูกดอกไม้ขนาดบ่มีฝนดอกไม้ก็บานอยู่เนาะค่ะ นี่เนาะค่ะบริเวณรอบๆนะคะ แห้งแล้งท่านผู้ชมเอ้ยบ่มีฝน บ่มีฝนจักเทื่อ อืมแต่ว่ารางวัลที่หนึ่งเพิ่นก็เอามาเด้มื้อนี้นั่นเห็นบ่ รางวัลที่หนึ่ง ได้ตัวใดแม่สังได้ตัวใดนี่
เพราะว่าเจ้าแปดหาน้ำเป็น
หืมเสียวแปดหามีบ่แปดหา
แซวเก้าศูนย์หนึ่งนี่ว่านี่
แปดหาบ่มีเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเข้าไปด้านในกัน อันนี้ก็ ต้นหว้าเนาะค่ะเนาะ
ท่านผู้ชมบ่ได้ตรงกับเลขฝันเลขบ่แต่ว่า มองอันพวกมาไล่มองนี้เนาะเป็นจะไปเอาออกเพราะว่ามัน
แม่นมันบังเออ นี่เนาะค่ะ อุ้ยคือล่มอุ้ยบ่หันบ่ล่มเด้จังไดจังล่มมาบัดทีนี้ เออบ่หันเอาได้ฮ้อนเอา บัดทีนี้จังไดจังมีลมมา โอ้ยสาธุสาธุ โอ้ยเย็นเย็น นี่เนาะค่ะบ้านเลขที่ปู่ แปดหนึ่งสองกับ หก หกแปดสองแต่ว่ามื้อนี้ก็ได้นำกาวมานำก็สิได้นำเลขแปดติดเนาะค่ะเนาะ ไปเนาะค่ะเดี๋ยวไปเตรียมของกราบไหว้ไปค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะเอาไปติดเอาไปติด เสื้อ
สวัสดีอีกรอบค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านทั้งช่องป้าต๋อยน้ำเนาะค่ะ มามาเตรียมของโอ้นี่บอกกาว
แมน
นี่คือกาว เดี๋ยว ไหวเพิ่นก่อน
เดี๋ยวไหวแล้วจังติดอืม
อืม ไหวแล้วจัง
จังไปติดให้เพิ่น
จังไปติดให้เพิ่นเนาะค่ะ มื้อนี้ขอสองอย่างก็คือเลขธูปกับ เลขเซียมซี แม่นบ่ มื้อนี้ขออย่างเดียว
แล้ว เลขเซียมซีนำก็ได้
เลขเซียมซีเอาเอาเขย่าสองสองเทื่อซะ
บ่ได้เขย่าโดนล่ะ สองไม้เออขอสองไม้กับซะขอสองตัวก็สามตัว
อืม ขอสองไม้ อืมท่านผู้ชม
เลขธูปขอสามตัว
แม่น
เลขเซียมซีขอสองตัว ขอสามตัวก็สองตัวท่านผู้ชมอ่ะ ตามนั้นล่ะ บ่ได้มาโดนแล้วเนาะค่ะ ปาดแรงคักฝนบ่ตก
แม่จะสิเขย่าเซียมซีหรืออั่นจับเลขธูป
เขย่าเซียมซี
เอาเลขธูปมาเดี๋ยวสิขอจุดเลขธูปไปเลยท่านผู้ชมสาธุเด้อปู่ขุนหาญมื้อนี้ลูกหลานก็มาหาเพื่อที่สิมาขอแนวทางเนาะขอเสี่ยงเลขธูปไว้ก่อนเด้อปู่เด้องวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่เด้อปู่เด้อสาธุ
หึ
อืมล่มอ่ะเนี่ย
สาธุเด้อปู่ขุนหาญ ตัวนี้ละเด้อสามตัวตรงๆ ของงวดวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่เด้อปู่เด้อสาธุมาขอโชคขอลาภก็ให้ได้สามตัวตรงๆ ปู่เอ้ย ขอเลขเด็ดเด้อปู่ขุนหาญมื้อนี้
เดี๋ยวมื้อนี้ให้ป้าต๋อยบอกเด้อเพราะว่าลางเทื่อไปนำกันสองคนอันว่าป้าต๋อยคือบ่ให้ป้าต๋อยเว้าบ่ให้ป้าต๋อยขอนำแหน่เพิ่นว่า
อืม
มาท่านผู้ชม สาธุ
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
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 สาธุสาธุสาธุเด้อสา ปู่ขุนหาญที่ศักดิ์สิทธิ์ปู่หูแก้วตาทิพย์มื้อนี้ลูกในบ้านหวานในสวนป้าต๋อยคนมีเซ้นแล้วก็น้องน้ำ Channel ได้เดินทางมาหาปู่ตั้งใจมาขอโชคลาภนำปู่มาขอเลขเด็ดของงวดวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ กะ ขอให้ปู่โปรดเมตตาสงสารให้โชคลาภให้เลขท้ายสามโตตรงๆ เพื่อป้าต๋อยเสียเอาไปฝากไปตอน เอฟ ซี เป็นสะพานบุญเนาะเป็นสะพานบุญไปฝากไปตอน เอฟ ซี ทางบ้านทุกๆคนทุกๆท่านที่เพิ่นรอความหวังจากปู่ รอโชคลาภขอให้ปู่มอบให้สามโตตรงๆเลยเด้อปู่เด้อ มื้อนี้ลูกหลานกะ บ่ได้ขอหยังหลายขอขอเลขเด็ด ขอเลขธูปกับเลขสิเขย่าเซียมซี่ปู่หยิบออกมาให้เลยเด้อเซียมซี่ที่ลูกหลานสิเขย่านี่สองโตตรงๆเด้อปู่เด้อ สองโตก็สามโต เลขธูปขอสามโตเลขเซียมซี่ขอสองโตของงวดวันที่สิบหกสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่เด้อปู่เด้อสาธุ เอาธูป ธูปจังใดจังดับแล้วใหม่ขึ้นมาอีก
อืมบ่แม่นสิสองโตบ่เลขธูป
อืมหืม
แม่นบ่ บ่แม่นสิสองโตบ่แม่
อืม
คันเลขธูปสองโตก็สิเขย่าเซียมซี่สาม
เอา สิบ่ได้รอเบิ่งเลขธูปก่อนบ่ว่าได้จักโต
อืมเผลอๆหาเธอบ่มีเลขเฮ็ดจั่งใด
หืมถ้าบ่มีเลขก็จุดใหม่ <laughs> มีอยู่เห็นอยู่แต่ว่ามันถึงคือลางๆเนาะ เลขธูปคือบ่ชัด
ท่านผู้ชมเลขธูปใหม่จนสิเบิดครึ่งหนึงแล้วแต่ว่า แต่ว่ายังบ่ทันเห็นตัวเลขเลย
บ่แม่นสิสองตัวบ่
คือบ่มี
ฮะเดี๋ยว หมู่เพิ่นมาจุดคือสามตัวอยู่ ที่เพิ่นขอสามตัวอยู่เด้
อ่าเดี๋ยวถามเบิ่งเลขธูปก่อน
คือเห็นเป็นลาง
เดี๋ยวเอากาวไปติดอัน
ๆอืม
บ้านเลขที่ให้เพิ่นก่อน
มาวินบาสิเอามาติดสองรอบสามรอบก็ลืม หรือว่าปู่ ปู่เฮ็ดให้ลืมก็บ่แน่เนาะค่ะ รอบแรกลืมเอากาวมาติดเลขออกเก้าสอง รอบที่สองลืมเอามาอีกเลขออกหกสอง แต่ว่างวดนี้น้องน้ำได้นำกาวมาติดบ้านเลขที่ปู่บ่แน่เด้หกแปดสอง เลขธูปสิบ่ได้สองโตบ่นี่บ่ เฮ้มีตัวเลขซ้ำบ่นี่
ถ้าบ่มีตัวเลขก็สิจุดใหม่ ขอใหม่ แม่
อืม ติดให้มันถือทางแน่ละเลขแปด
เกิดทางนี้เด้อล่ะ ใส่เลขถูกเฮาเป็นจั่งใด
โอ้ยน้องน้ำตาดีๆมาเบิ่งเลขธูปเด้อเลขธูปคือจางแต่
บ่มี
ย่านมันมีตัวเลขอยู่ เป็นเลขสี่บ่ มันเลขหยัง คันบ่มีเลขถูกคันบ่มีเลขตัวเลขจุดใหม่เด้อ
หึ
หืมเอา ตกออกมาคือเก่า
บ่ทันแห้งหรือเปล่า
อ้าวแปดตกออกมา
บ่ธูปอยู่นี่เด้อันนี้สั่ง สีขาว แม่นดอกน้อยๆสีขาวดอกน้อยๆบ่เห็นเลย
บ่เห็นตัวเลขมืดตึบเลย บ่มีตัวเลขดอกน้องน้ำ
โอ้มันบ่มีเลขเลย
บนมันบ่มีตัวเลขแหม
อ้าวบ่เป็นหยังขอใหม่ <laughs> เอาใหม่ ปู่เพิ่นว่าบ่แม่นอันนี้เพิ่นว่า
อ๋อ
เอา อ่ะเจ้าสันให้กระเด็นออกมาเด้อปู่ตัวใดก็เลยสิจุดไม้ อ่ะ ตัวนี้
ห้าหกแปดสอง
ติดเหรอไป
ติด
ต้องต้องอันมันบ่แห้งเลย
ต้องให้กาวหมาดๆซะก่อนจั่งเอาใส่
บ่
ต้องให้กาวเป็นหมาดๆก่อนจั่งเอามาติด นั่นติดละ คันเฮาแปะเลยมันมันบ่ติดแหม
อืม
ลูบกาวทั่วๆแล้วก็ลูบตัวใหม่นำ อ่ะติดแล้วอยู่แล้ว อืมท่านผู้ชมเอ้ย จุดดอกไอ้ธูปตัวแรกบ่บ่มีตัวเลข ตัวที่สอง มีอยู่เห็นลางๆแล้วแต่ว่าเดี๋ยวป้าต๋อยสิขอเขย่าเซียมซีเพราะว่าน้องน้ำเป็นคนหยิบเลขธูปเนาะค่ะ สาธุเด้อปู่ขุนหาญปู่สิให้โชคให้ลาภกับ เอฟ ซี ทางบ้านตัวใดปู่ให้ปู่หยิบออกมาเลยเด้อสามใหม่เด้อปู่เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามโตตรงๆของงวดวันที่สิบหกสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ หยิบออกมาสามโตตรงๆแตกดังเปียงปังเลยเด้อปู่เอ้ยสาธุ
อืม ลดลงมาแล้ว หมายแรกท่านผู้ชมหมายเลขสาม
หมายเลขสาม
แมนหมายเลขสาม เลขถูกจะไม่จะโตเด้อ
มีสามตัว
ไป
สาธุ
ไม้ที่สองหมายเลขห้า สามหา
สามห้า
ตรงกับทะเบียนรถเลย
อืม อ่ะ เขย่าเซียมซี่สิขอเขย่าสองใหม่เนาะค่ะ
เอาว่าหาก็บอกเพิ่นสาม
บ่ว่าเลขธูปสามตัว บ่คันเลขธูปมีตัวเลขสามตัวก็คือสิเขย่าเซียมซี่สองใหม่ เดี๋ยวรอเลขธูปเนาะค่ะเลขธูป จุดใหม่แต่ตัวเทียแรกบ่มีเลขธูปบ่มีเลข
แต่เจ้าว่าเขาบอก
ถามเบิ่งเลขธูปท่านผู้ชม สิมีเลขอีกบ่นี่
อืม
คือบ่เห็น
มีมีอยู่เห็นลางๆอยู่
เจ้าก็จะถามข่อยก็เนาะ
ปู่เพิ่นให้อยู่ดอก
บ้านนั้นบ่
ลูกหลานปู่สุผู้สุคน
ไปอันนั้นอยู่สิห้าพ่อเจ้าอยู่โครงการ ตัวจะไปกินตำกล้วยส่วนกันอยู่ บ่เหมือนนี่เหมือนอื่นเลย ไปไปหมู่บ้านแดดแห้งโพด
หมู่บ้าน
เขามีเขามีกุ้งกุ้งเต้นขายอยู่มือตรงนี้
มีแต่หมู่บ้าน
เออไปตาม
อืมท่านผู้ชม ลุ้นมาก เป็นจั่งใดแม่เป็นตาคือบ่เป็นตา
เออกำลังใหม่ใจเย็นๆ กำลังใหม่อ่า
คือบ่เห็นตัวเลขหมายได้ข้างๆไหมท่านผู้ชม
กุ้งมันมีเป็นย่ำ
เพราะว่าทางผีมันเป็นลมมา เด็กก็ยังใหม่มาอยู่นี่
มัน มันเท่าไหร่มือ
เพราะว่า ถ้าเลขธูปมีสองตัวป้าต๋อยจะเขย่าเซียมซีสามไม้ ถ้าเลขธูปมีสามตัวป้าต๋อยจะเขย่าเซียมซีสองไม้ ก็คือเขย่าไปแล้วสองไม้ได้สามห้า
อืม
นะคะ
เจ้าตำกล้วยตำหมกเลย
ดูสายแม่
พี่อยู่ฟังกับพี่เลข
กินกับตำกล้วยเนาะ ขี่รถไปหาอยู่ ไปเห็นมามันเป็นคนเลี้ยงอยู่
บ่มี
นี่นี่ดิกำลังใหม่อยู่ เห็นล่างๆอยู่ จะบอกเด้อว่าสาม มันสาม
สามห้าหนึ่ง
อืมบ่แน่ใจ
แปด นั่นแปดเห็นว่าตรง
แปด
ที่ว่าเลขแปดตกลงมา
สภาพตกสภาพปิดมาอยู่รอบบอกแล้วกัน
เออ ติดเทียแรกแหมมันตกลงมาเองเลยแหมแปด
แปดยังเนาะปู
อย่าบอกเด้อว่าแปดสอง
มาขึ้นวันเพ็ญวันที่ หนูเรียนไปวัน
เอาเลขสองตัวบ่น้ำ โอ้ยท่านผู้ชมเอ้ยรุ่นรุ่นย่างคักได้นี่
แปดเลขสองตัวเด่นไหม
เออถ้าเลขสองตัวเดี๋ยวป้าต๋อยกันสิได้เขย่าเซียมซี่อีกใหม่หนึ่ง
อุ้ยธูปแตก
หืม
ธูปแตก
เอาเอาแปลกล่องมาเบิ่งก่อนเลย
เออธูปแตกแล้ว
เอาเร็วๆท่านผู้ชม
แตกแตกเลยแตกเลยแตก
เอา ไปไปไป บ่สตอปเลยเอากล่องเบิ่งเลยเอากล่องเบิ่งเลย
ธูปแตกเด้อนี่
อืม
มีเลขสองตัวพร้อมแสดงว่า
เอาแปดหนึ่ง
นี่ท่านผู้ชมแปดหนึ่งนั่นอันอันธูปอันนั้นนั่นธูปที่ว่าบ่มีตัวเลขนั่นคือจุดไปรอบแรกเนาะ
แมน
บ่มีตัวเลข
นี่เนาะค่ะ
อันนี้คือ
เลขธูปที่มาจุดกับ
จุดรอบที่สอง
ปู่ขุนหาญ
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งแต่ว่าธูปแตกระวังดีๆแตกแท้ท่านผู้ชมปังแท้งวดนี่เฮ้
แปดหนึ่ง
เลขสองตัวหรือสามตัว
เลขสองตัวบ่
สองตัวเด้
เลขสองตัวท่านผู้ชม
หนึ่งหรือเจ็ด
อุ้ยแปดหนึ่งแปดเจ็ดก็เป็นไปได้หนึ่งกับเจ็ดพี่น้องกัน
แปดหนึ่งแปดเจ็ด อืม มีสองมีสองตัวแล้วเนาะหมดแล้วใหม่เบิดเหรอมีสองตัว
เอาเลขมีสองตัวอีหลีท่านผู้ชมแปดเจ็ดธูปแตกแปดหนึ่งแปดเจ็ดแต่ว่าธูปที่จุดก่อนนั่นบ่มีตัวเลข
เอ้าคือยังเป็นเลขห้าแม่นบ่
หืม ข้างล่างน่ะ
อืมหรือมันเป็นห้อยไหมถูกซื่อๆเนาะท่านผู้ชมก็สำหรับตัวเลขนะคะเป็นเพียงแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อท่านผู้ชมเด้ออ่าจังสั่นแม่จะต้องเขย่าเซียมซีอีกเทื่อหนึ่งบ่
แมนนี่เนาะค่ะแปดหนึ่งนะคะแปดหนึ่งหรือแปดเจ็ดค่ะ
แม่นอ่ะ
หนึ่งกับเจ็ดพี่น้องกัน
เขย่าเซียมซี
เดี๋ยวเบิ่งเลขถูกไปเลยเด้อเดี๋ยวป้าต๋อยสิขอเขย่าเซียมซี่อีกใหม่หนึ่งเพราะว่าเขย่ารอบแรกได้สองใหม่เลขธูปได้สองโตวก็คือเอาเลขเซียมซี่สามโตวเนาะค่ะจ้าถูกอีกตัวหนึ่งเด้อปูเด้อ ออกมาแล้วค่ะ
นะ หยิบออกมาเลย
หมายเลขห้า
สามห้าห้า
เอา สามห้าห้านะคะ สามห้าห้าเนาะค่ะที่เขย่าเซียมซี่
นั่นเอาให้เอาให้กองจากเมืองน้ำนั่น
อันนี้นะคะ โอ้ยมือกับสัน เลขทูบเนาะค่ะเนาะแปดหนึ่ง
เซียมซี่สามห้าห้า
เซียมซีสามห้าห้าอันนี้ใหม่ที่สามในเลขห้าเนาะค่ะ
เออ โอเคตามนั้น
ค่ะตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม อืม สาธุเด้อค่ะแม่นตัวนี้อีหลีกะ ปูไหแล้วเนาะค่ะ
นี่ ตรงกับทะเบียนเอ้ยบ้านเลขที่ปูแปดหนึ่ง
หืม
เนาะ
อืม แต่พ่อเลขแปดหลุดลงมาที่ติดที่แรกที่น้องน้ำติดที่แรกๆนะ
แปดหนึ่งสองกับ หกแปดสอง
น้องน้ำติดที่แรกๆเลขแปดหล่นลงมาเลยค่ะท่านผู้ชม
นี่ติดแล้วท่านผู้ชมเป็นหกแปดสองนี่
นี่เนาะค่ะมาอยู่ต่อหน้าปูแล้วเด้อ
ตามนั้นนะคะ อืม อ่ะ เดี๋ยวเมืองเหล็กแล้วกะสิขอลาท่านผู้ชมทุกๆท่านไปก่อน
เอฟซีท่านใดอยากขอ
เนาะค่ะ
โชคขอลาภก็อธิษฐานขอนำปู่เด้อบ่แน่เด้เพิ่นไปเข้าฝันบอกก็ได้เด้ค่ะท่านผู้ชม กับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญ ปังๆเด้อปู่งวดนี่ลูกหลานมาขอโชคลาภก็ได้แล้วเนาะบ่ว่าสิเป็นเลขธูปเลขธูปก็ได้แปดหนึ่งหรือแปดเจ็ดเนาะค่ะเลขเซียมซี่ สามห้าห้า สามโตเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องกับมาไทยเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ ปูเพิ่นให้แล้วเดี๋ยวป้าต๋อยกับน้องน้ำก็สิขอโตลากลับบ่รบกวนปูดอกบัดนี้
ไป เนาะ ไปนะนะคะ ไปนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะ
อืม
ลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อพบพอกันใหม่คลิปหน้า
ค่ะ
อี พี หน้าเด้อค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องน้ำ
แม่นค่ะ
Channel นะคะแล้วก็ป้าต๋อยคนมีเซนเดอร์ท่านผู้ชมเด้อ
ค่ะ
ไปสำหรับมื้อนี้โชคดีกันทุกๆท่านค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ปั้นหม้อน้ำ